นี่เป็นหัวอะไร
บ่แบบไหนแบบไหนลายแบบไหนบอกป้าลุงดู
นี่ได้ชุนโด
ลายแบบชี้เลย
กับเกมไม่
ป๊าดเจ้าไปหาอยู่ไสล่ะ ฮะ
ก็เลยเจอ
ไปหาอยู่ไสก็
เจออยู่ตรงนู้น
โอ้ไปหาอยู่ห้วยปุ๊ ปลาได้อย่างชี้เลยบ่ นับเบิ่งดูจักอันนี่
เจ้าจะอัน
นับเบิ่งนับเบิ่งนับให้ป้าลุงเบิ่งดู ได้จักอัน
ได้จักอัน
หนึ่ง นับเลยนี่นับนิ้วนี่
สอง
นี่ <laughs> หนึ่งนี่
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
เออข้างนี้บัดนี้ข้างนี้ หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ โอ้เก่งอย่างเลยตบมือตบมือตบมือ เอออะไรกันย่อยไปตัดผมเนาะบืนเนาะ
ไปตัดผม
โอเค ไปตัดผมผมยาวเดี๋ยวนี้ อ่านั่งอยู่จับเจื้อเลยเฮ้ยป้าลุงเบิ่งอยู่เด้นะ อ่าป้าลุงเบิ่งอยู่เด้นะนี่เด้ อ่าหล่อลีนี่บ่ทรงผมนี่ บ่ทรงผมเฮ็ดได้หล่อแบบใดเฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งดู เออหล่อบ่น่ะ เออซึ่งแบบว่าเป็น เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะที่แบบว่า อ่าเกี่ยวกับปากแหละมันมันน้องเพิ่นแบบซึ่งมัน ทรมานแฮงอะนะพี่น้องเอ้ยแล้วมันมันใหญ่ ไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆเลย อ่าในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่แต่ละมื้อมันผัดซึ่งแบบทรมานแฮง และกิน โดย น้องเด้น้องสิงไซอันเด้
สิงไซปากเปื่อย
แม่น้องสิงไซปากเปื่อยนั่นแหละน้องเพิ่นที่ว่าน้องเพิ่นกินข้าวบ่ได้อันเด้ เจ้าเห็นแล้วบ่
ได้กินได้อยู่
เออบักหล่าบ่เป็นหยังกินได้อยู่แต่น้องเพิ่นเจ็บปากเด้ ทรมานเลยพี่น้องเห็นแล้วโอ้ยหดหู่เศร้าใจทั้งบ่ตูนก็ได้ ดูตูนเนาะบักหล่าดูตูนน้องบ่
ดู
ดูตูนอยู่ ดูตูนน้องสิงไซบ่ฮะ
ดู
เออ เอากล่องทำงานเดี๋ยวตัวนี่เอาเนียบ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 สวัสดีครับป้าลุงก่อนเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เออเบิ่งจับเจือจับเจือเฮ็ดงามๆคือพอบอก อันนมมือจับเจือเออนมมืองาม
สวัสดีครับ
บ่อย่าเฝ้าเท่านั้นเบิ่งพอสิบอกเด้อแนมหนึ่งสองสามสวัสดีครับป้าลุง
สวัสดีครับป้าลุง
เอออย่าเฝ้ายกมือออกอ่าแล้วก็ อ่า ถูจ้าเด้อป้าลุงเด้อ เอ อบักหล่าได้ยังกินข้าวมานี่
กินข้าว
ได้ยังเจ้าได้ยังกินข้าว
ได้ปลาปลาปลาหมึก
ได้ได้ยังเกาะ
มีแต่ไม่หาจ้า
เมหาชะ
ก็เกิด บุระ
บักหล่าบ่ชะ
ก็เกิดบุรี
อ๋อ มีมีแต่ไม่แห้งชะปลา
จะหาบุ้งเจอตาย
ชะ ชะหากุ้งปลาตัวใหญ่ โอ้ยเนาะ
มี
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสู่คู่สู่คน พบเจอกันกับบ่ตูนเนาะพร้อม อ่าภาพบรรยากาศมืดๆแล้วก็ อ่าอยู่กับน้องตีหนึ่งพี่น้องอุ้ย <laughs> ใจเย็นๆจังเลยตกเนี่ยเออมานั่งเว้ากับป้าลุงนี่มา เออมานั่งกับป้าลุงนี้เออ นะบ้านนี้พ่อสิถาม คือเห็นคือเห็นบักหลาไปหาหน่อไม้บ่
มาหาไม่
บักหลาไปหาหน่อไม้อยู่ไส
มีแต่หัวลาย
บ่แบบใดแบบใดลายแบบใดบอกป้าลุงดู
มีดายชุนโด
ลายแบบซี่เลย
กับเกมไม่
ป๊าดเจ้าไปหาอยู่ไสล่ะ ฮะ
ก็เลยเจอ
ไปหาอยู่ไสก็
เจออยู่ตรงนู้น
โอ้ไปหาอยู่ห้วยปุ๊ บักหลาได้อย่างซี่เลยบ่ นับเบิ่งดูจักอันนี่
เจ้าจักอัน
เออนับเบิ่งนับเบิ่งนับให้ป้าลุงเบิ่งดู ได้จักอัน
แม่จักอัน
หนึ่ง นับเลยนี่นับนิ้วนี่
สอง
นี่ <laughs> หนึ่งนี่
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
เออข้างนี้บัดนี้ข้างนี้ หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ เออโอ้เก่งอย่างเลยตบมือตบมือตบมือ เออโอ้ยนับหนึ่งถึงสิบก็ฮอดบาดนี้เนาะเอ้ย เออเอาค่อยเด้อเดี๋ยวอูขาดเด้อ อ่าตุงตุยตุงตุยอยู่ค่อยๆเลยเฮ้ย เอาพี่น้องพี่น้องเนาะ อ่ามาฮอดกะเพิ่นยังบ่ทันได้นอนอยู่เนาะ อ่าพอดีว่าทางบ่ต้นก็มานั่ง อ่าอัดคลิปพี่น้องเอ้ยก็ช่วงเอ่อค่ำๆมืดๆเนาะขณะนี้ก็เป็นเวลา อ่าสิบโมงแล้วพี่น้องเอ้ยสิบโมงแล้วเนาะ อ่าค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ อ่าพอดีว่าทั้งบ่ต้นก็สิได้ อ่าอัดคลิปเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าซั่นบ่ตูนเอ้ยคือบ่เห็นลงคลิปมื้อเช้านี่ว่าซั่น อ่ายายก็ถามเบิ่งตั้งแต่ เช้าๆจนค่ำ หากะเสียนลงว่าซั่น <laughs> เออ เอาพอดีทั้งหมดต้นก็สิได้อัดคลิปแจ้งอ่าพี่แจ้งน้องเนาะอ่า ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นลงคลิปอ่าคือจังซี่พี่น้องเอ้ยเอานั่งก่อนนั่งก่อนพอสิเว้านี่นั่งก่อนเออนั่งนั่งค่อยๆเด้อ อ่าค่อยๆเดี๋ยวพอสิเว้าน้ำปลาลุงก่อนแจ้งปลาลุงก่อนจักหน่อยนึงเนาะเออค่อยๆโอนค่อยๆโอน เอาก็พอดีว่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อเช้านี่ฟ้าฝนกระหน่ำนั่น ฝนตกเมื่อคืนนี่นะ ตกแท้ตกว่าฝนตกช่วงประมาณ เที่ยงคืน อ่าเที่ยงคืนครึ่งหาตีหนึ่ง ยาวเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ย อ่าตกแต่ว่าจะเป็นเก้าโมงสิบโมง ก็ยังบ่หยุดอยู่พี่น้องเนาะ เอ่อยังบ่หยุดอยู่ทั้งบ่ต้นก็ยังบ่ทันได้ออกไปทางใดมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็เลย อ่ารอให้ฝนหยุดก่อนเนาะ รอให้ฝนเซาแล้วก็เลยจึงอ่าได้ออกเวียกออกงาน และพอดีเนาะถ้าฝนเซาแล้วก็ เอาเอาเอา อย่าติ้งปลาลุงลายตานะ <laughs> เออมาเบิ่งพี่น้องพ่อพี่ ทางน้องตีหนึ่งเพิ่นต้องขากล้องพี่น้องเอ้ย พอดีว่าเนาะเผื่อว่าตูนได้ถ่ายและอัดลงแล้วก็พอดีกลับไปหา อ่าทั้งสาวหมูพี่น้องเอ้ยทั้งน้องหมูเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าไป อ่าเยี่ยมยามตามข้าวเพิ่นก่อนเนาะพอดีว่าหมอจ้อจั่นมาแล้วอ่าทั้งน้องเพิ่นก็สิได้ลงพี่น้องเอ้ย เนี่ยก็เลยได้ลงคลิปซ่านี่หน่อยนึงเนาะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ่าที่ลงคลิปซ่า มานั่งอยู่มานั่งอยู่เออเออไปสิลือวะเนาะเออคนหู้ได้นี่นะ เอออะไรกันย่อยไปตัดผมเนาะบืนเนาะ
ไปตัดผม
โอเค ไปตัดผมผมยาวเดี๋ยวนี้ อ่านั่งอยู่จับเจื้อเลยเฮ้ยป้าลุงเบิ่งอยู่ได้นะ อ่าป้าลุงเบิ่งอยู่ได้นะอันนี้ อ่าหล่อลีนี่บ่ทรงผมนี่ บ่ทรงผมเฮ็ดได้หล่อแบบใดเฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งดู เออหล่อบ่น่ะ
รอ
เออหล่อเลยนะ
รอ
อืม หล่อเพิ่น <laughs> เออคัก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 หล่อนี่เนาะเอามานั่งอยู่มานั่งอยู่เออ นั่งอยู่พี่มานั่งน้ำพอพี่ป้าลุงบ่เห็น ป้าลุงบ่เห็น
ขี่
บักหลากินข้าวกับหยังมัน
ขี่ขี่ก็ต้อง
เอาขี้กระต๊อก พอดีบักหลาเบิ่งพอถามกินข้าวกับหยังบอกป้าลุงก่อนเดี๋ยว บอกป้าลุงก่อนกินข้าวกับหยัง บอกเนี่ย กินข้าวกับหยัง บักหลาได้หยังกินข้าว
กินกินกิน กับปุ้ง
กินข้าวกับกุ้ง อู้บักหลามาแต่ไส
หลังมาเตียงชะ
เอาบักหลามาแต่หนองสะผู้
น้องจะชวน
หนองสะสองอัน สองอันเป็นแบบใด
นี่
อันนั้นมันโมเมนต์สองนะมันลายเลยได้นะสองอันเป็นแบบซี่สองอัน อ่าสองอันแบบใดยกขึ้นให้ป้าลุงเบิ้ง
ชวนหน่อย
เออถูกต้องนั่นแหละสองอัน เออถูกต้องนี่สองอันนี่ อ่าหนึ่งสองนี่ นั่นแหละ
หนึ่งสอง
แมน
สองสาม
สาม บัดเพิ่นอยากกันเข้านำพี่น้องไง <laughs> เนาะ อืมเอานั่งอยู่นั่งอยู่ อืม อืม
ดีชีก็ต้องดี
กี่ก็ต้องมาเฮือนเลย เอาเนาะพี่น้องมาต่อกันอีกสักหน่อยหนึง อ่าผู้ดีว่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถามมาอยู่ก็โอ้ยบ่ตูนได้ว่าซั่น อ่ะยับขึ้นมาปลาลุงบ่เห็นได้ ลุกนั่งกับเจ๊เออนั่งฟังพอว่า อ่า บ่ตูนว่าซั่นลงไปโลดว่าซั่นลงไปขอนแก่นเป็นหมู่บ่เตียงพอได้ซอยบ่เตียงเด้อว่าซั่นเนาะ อ่าแล้วบัดนี้ล่ะ นั่งรถโดยสารลงโลดบ่ตูนว่าซั่น <laughs> อ่า เพราะว่าทั้งบ่ทั้งบ่ตูนก็ ยัง ยังบ่ได้คุยกับบ่เตียงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคุยกับบ่เตียงเบิ่งก่อนว่า โอเคบ่หรือว่าแนวใดเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วทั้งบ่ตูนยังยังยังอ่าให้คำตอบบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่ตูนได้ถามกับบ่เตียงเบิ่งก่อนว่าเป็นจังใดโอเคบ่ลงคนเดียว อ่า พอพอได้บ่หั้นนะเพราะว่ามันมีสองสองเคส อ่าอย่างเช่นคือน้องมูน้องมูนี่ก็สิบ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นนี่ก็ บ่มีหยังแล้วเนาะมีแต่ว่า อ่า เวลาหมอเพิ่นนัด เวลาหมอเพิ่นนัดแล้วก็จักโมงจักโมงแล้วก็น้องเพิ่น อ่าขึ้นไปเองพี่น้องเอ้ยแล้วแบบคล่องแคล่วแล้วล่ะเพราะว่า อ่าซ้ำบ้านเพิ่นแหละ <laughs> อ่าสิว่าแล้วก็ซ้ำบ้านเพิ่นแหละเนาะโอ้ยไปเช็ดอันนั้นน่ะโอ้ยบ่งามเด้ เออไปเช็ดอันนั้นป้าลุงเบิ่งอยู่น่ะ บ่เฮ็ดนั่นน่ะบ่งามบ่งามบ่เฮ็ดอืม บ่เฮ็ด อืมเฮ็ดหน้าจับเจือแต่ยิ้มหวานๆเด้อันยิ้มมึงดูเอ้ยยิ้มบ่น่ะ
แขกเขา
แขวขาวอันยิ่งไงป้าลุงเบิ่งให้คำแขวขาว บักหลาแปลงพันธุ์อยู่บ่
เป็น
โอ้โอเค แปลงก็แปลงแหละเออ แปลงพันธุ์อยู่ว่าซั่น พอดีทั้งน้องหมู่เพิ่นนี่ก็อันนั้นอยู่พี่น้องไอ้คล่องแคล่วอยู่เนาะ ถ้าว่ามันมันมันสิอ่า นักแน่ก็แม่นน้องสิงไซพี่น้องเอ้ย อ่าน้องสิงไซลงรอบนี้บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ลงไปเอาผลตรวจหรือว่า ผลตรวจออกมา บ่ฮู้ว่าสิ อ่าเป็นแบบใดเนาะอ่าสิเป็น โรคหยัง ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยลงไปรอบนี้แม่นแม่นฮู้ได้ล่ะน้องเพิ่นเนาะน้องสิงไซ อ่าผลตรวจออกมา สิเป็นโรคหยังเลือเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ และ ชิ้นเนื้อสิเป็นโรคดีหรือโรคร้ายเนื้อดีเนื้อได้หรือเนื้อได้ อ่าทางหมอเพิ่นสิให้คำตอบว่า มีวิธีรักษาบ่หรือว่ารักษาแนวใด อ่าในแนวทางแบบใด เดี๋ยวเพิ่นสิบอกอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยได้รับผ่าตัด อ่ามื้อใด น้องเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นบอกอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ลงไปรอบนี้นี่มันอาจบ่แน่พี่น้องเอ้ย บ่แน่เพราะว่า ในในในน้องสิงไซนี่ ซึ่งแบบว่าเป็น เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะที่แบบว่า อ่าเกี่ยวกับปากแหละมันมันน้องเพิ่นแบบซึ่งมัน ทรมานแฮงอะนะพี่น้องเอ้ยแล้วมันมันใหญ่ ไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆเลย อ่าในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่แต่ละมื้อมันผัดซึ่งแบบทรมานแฮง แต่กิน
ว่า ยัง
โดย น้องเด้น้องสิงไซอันเด้
กินใช่แบบได้แบบ
แม่น้องสิงไซปากเปื่อยนั่นแหละน้องเพิ่นที่ว่าน้องเพิ่นกินข้าวบ่ได้อันเด้ เจ้าเห็นแล้วบ่
ได้กินได้อยู่
เออบักหล่าบ่เป็นหยังกินได้อยู่แต่น้องเพิ่นเจ็บปากเด้ อืมแต่บัดนี้แหละอาจบ่แน่อาจสิได้รับอ่าการผ่าตัด เลยบ่หรือว่า เพิ่นสินัดอีกเทื่อนึงบ่หั้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันมันซึ่งมัน ยังให้คำตอบบ่ได้ตัวนี้เพราะว่า อ่าถ้าว่าปล่อยไว้ดนทั้งน้องเพิ่นนี่ก็ ทรมานเลยพี่น้องเห็นแล้วโอ้ยหดหู่เศร้าใจทั้งบ่ตูนก็ได้ ดูโตนเนาะบักหล่าดูโตนน้องบ่
โดน
ดูโตนอยู่ดูโตนน้องสิงไซบ่ฮะ
โดนกินให้
เออเพราะว่าน้องสิงไซเพิ่นกินข้าวบ่ได้
กินข้าวได้
น้อง โดย น้องสิงไซกินข้าวบ่ได้กินได้แต่นมกินได้แต่จิ ปากนี่เปื่อยปากเป็นอ่าเป็น อ่าเนื้องอกนะพี่น้องเอ้ย แต่มันใหญ่ออกใหญ่ออกแต่ว่าทางประตูนไป เยี่ยมรอบก่อนนะก็เอา ของเล่นที่น้องตีหนึ่งเพิ่นให้อยากได้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ของเล่นแล้ววันนี้แหละทางประตูนเอาไปให้แล้วก็เพนทั้งน้องเพิ่นหลังจากที่ว่า อ่า ได้ไปนอนอยู่ห้องหมอเนาะอยู่โรงพยาบาลสี่ห้าคืนรอบก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่น้องเพิ่นก็แบบรู้สึกว่าแบบมีสีมีสันขึ้นได้พี่น้องเอ้ย อ่าร่าเริงขึ้นเนาะก็ภาวนาให้กินข้าว หลายๆและให้ ร่างกายน้องเพิ่นแข็งแรง ถ้าสมมติว่าได้รับการรักษาหรือว่าผ่าตัดนี่ ร่างกายน้องเพิ่นแข็งแรงและความพร้อมมันก็ อ่าโอเคแหละมันง่ายนะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าว่าร่างกายอ่อนแอร่างกาย บ่แข็งแรงอ่อนเพลียนี่ก็การผ่าตัดนี่มันก็ลำบากค่อนข้างสิยากตัวนี้นะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิ อ่าลงในครั้งนี้ก็ภาวนาเด้อเนาะ สาธุเด้อพี่น้องเอ้ยก็ขอให้น้องเพิ่น อ่าได้รับการ รักษาไวๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ทางบ่ตูนเอาใจช่วยถ้าสมมติว่าทางบ่ตูนบ่ได้ลงเด้อพี่น้องเด้อทางบ่ถ้าสมมติว่าบ่ตูนบ่ได้ลง ก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่ารถมันก็เต็มจังซี่นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่ตูนก็ ยังบ่ได้คุยกับบ่เตียงอยู่ถ้าว่าบ่เตียงเพิ่นว่าแนวใดก็ จังว่าอีกเทื่อนึงเนาะถ้าสมมุติว่าเอ้าลงไปนำกันเป็นหมู่กัน บ่ตูนก็สินั่งรถโดยสารลงพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าสมมุติว่ารถมันเต็มมันนะ อ่าพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังให้บ่ตูนลงไปเป็นหมู่บ่เตียงว่าซั่นยังให้บ่ตูนลงไปขอนแก่นอีกเด้ว่าซั่นเนาะอ่าได้เบิ่งแล้วก็ อ่าทั้งบ่ตูนเนี่ยก็ซอยเวียกซอยงานทั้งบ่เตียงได้หลายว่าซั่น อ่าก็ เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะมันมันหน้าที่เฮาหั้นนะหน้าที่เฮาซึ่ง เฮาก็ต้องช่วยกันช่วยกันเบิ่งเปลี่ยนกันสลับสับเปลี่ยนกัน อ่าตั้งเทื่ออยากไปเข้าห้องน้ำห้องในแน่เทื่อผัดกินข้าวกินน้ำบางเทื่อ เฮาก็อยู่ระหว่างรอทั้งท่านหมอเพิ่นเอิ้นจังซี่นะท่านหมอเพิ่นเรียกคนไข้มันหลายอยู่แล้วเนาะ หรือว่าคนนั่งอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิรู้อยู่ดอกเนาะเอาอย่าเฮ็ดพี่น้องป้าลุงเพิ่นเบิ่งอยู่ อ่าแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเฮาเฮาต้องพังแหละ อ่าต้องพังเพิ่นเรียกชื่อหรือว่าเพิ่นเอิ้นชื่อนั่นแหละ อ่าเฮาก็ต้องพังต้องเบิ่ง ซอยกันได้หลายพี่น้องเลยว่าง่ายๆซะเนาะ อ่าหลายคนน่ะดีคือว่าซอยกัน บางทีเมื่อยหรือว่าอยาก อ่าไปเข้าห้องน้ำห้องในนี่ก็สลับสับเปลี่ยนกันหั้นนะเนาะ รอบ นี่ <laughs> อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตูนก็ อ่ามาอัดคลิปเนาะแล้วก็แจ้งพี่แจ้งน้องนำ เดี๋ยวทั้งบ่ตูนอ่าถามทั้งบ่เตียงก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิจังใดถ้าสมมุติว่า อ่าบ่เตียงว่าไปไปเป็นหมู่กันก็นั่งรถโดยสารลงบ่ตูนก็สินั่งลงผู้เดียวก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยค่ารถนี่ก็บ่ได้แพงดอกสองร้อยกว่าบาทนึงเห็นทั้งบ่บุญกับบ่บุญบ้านป่าบ่บุญสารวันเพิ่นนั่งลงชุดนั่นแหละไปลงปกส ขอนแก่นเนาะสองร้อย สามร้อยนี่แหละบ่เกินนั้นพี่น้องเอ้ยมาทับตาออกตาเข้าจากร้านนี่ก็ อ่าบ่กี่ร้อยหรอกเนาะรวมๆกันก็บ่ฮอดพันหรอกพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียสสำหรับนั่นอ่าสำหรับมันเงินสำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามัน อ่าเอา ช่วยทั้งนี้ดีกว่าเนาะ ให้มันเต็มที่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะในหน้าที่ของเราในนามสะพานบุญพี่น้องเอาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยๆเนาะตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงเอาอาเปิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศเราก็ดี อ่าต่างประเทศก็ดีเนาะ อ่าอยู่ฝั่งไทยก็ดีพี่น้องเอ้ย ก็ที่เป็นกำลังแห่งใจให้กับบ่ตูนโดยตลอดมาเนาะเบิ่งคลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ตูนขอบคุณขอบคุณในไลน์เนาะนี่แหละพี่น้อง ก็ เพื่อนี่แหละตามลำนี่แหละนั่งเขาม่องเขาเมาอยู่ <laughs> เอาจังใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องอ่าเบิ่งคลิปไปในเด้อเนาะอ่าเบิ่งโฆษณาให้แหละที่สำคัญพี่น้องเอ้ยถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่เบิ่งโฆษณาให้ก็จักสิเอาเงินเอาคำใส่ อ่ามาซื้อนมให้น้องตีหนึ่งเพิ่นเนาะขอบคุณขอบคุณได้ๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจ ไปก่อนเนาะสบายดีป้าลุงกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่บ่เฮ็ดแนวนั้นนุบมือซื่อๆสบายดี นุบมือซื่อๆอ่ะอ่านุบมือนุบคือพ่อบอกนี่เบิ่ง อืมหนึ่งสองสามอ่าแนมมาแนมมาอ่าจับเจือจับเจือพอป้าลุงเบิ่งอยู่นั่นน่ะป้าลุงเบิ่งอยู่เอาอ่านุบมือจับเจืออ่าสบายดีเด้อ เอาเว้าสบายดีจ้ะ ว่าได้ไหม ว่าก่อนว่าก่อนอืม ว่าเดี๋ยว เอาเอาเอาเฮ็ดเอาเอาเฮ็ดเองเฮ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สบายดีเด้อป้าดุง อืมไปบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง ฝันดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะไป